สำนักงานคลังจังหวัดร้อยเอ็ดขอเสนอ คู่มือ การเปลี่ยนแปลงคณะกรรมการในระบบ e-GP ซึ่งผู้ใช้งานสามารถดำเนินการได้ดังต่อไปนี้ 1. การเปลี่ยนแปลงคณะกรรมการ TOR คณะกรรมการจัดทำแบบรูปรายการงานก่อสร้าง และคณะกรรมการกำหนดราคากลาง การเปลี่ยนแปลงคณะกรรมการได้เฉพาะวิธี e-bidding ซึ่งกรณีที่มีการเปลี่ยนแปลงคณะกรรมการ ให้ดำเนินการโดยคลิกที่ 1. รายละเอียดแก้ไข ตรงหัวข้อแต่งตั้งคณะกรรมการ จากนั้นขั้นตอนที่ 2 คลิกที่เมนูเปลี่ยนแปลง ขั้นตอนที่ 3 ระบบจะแสดงสถานะของคณะกรรมการคงเดิม จากนั้นให้มาเลือก ยกเลิก กรณีที่มีการเปลี่ยนแปลงตรงหน้าคณะกรรมการ ขั้นตอนที่ 4 คลิกปุ่มบันทึก
ขั้นตอนที่ 5 คลิกเพิ่มรายชื่อตรงหัวข้อคณะกรรมการจัดทำแบบรูปรายการงานก่อสร้าง
ขั้นตอนที่ 6 บันทึกรายชื่อคณะกรรมการ ดอกจันสีแดงให้ครบถ้วน กรอกตำแหน่งในคณะกรรมการ จากนั้นคลิกปุ่มบันทึก เมื่อบันทึกคณะกรรมการเรียบร้อยแล้ว สถานะขึ้นเพิ่มใหม่ จากนั้นให้คลิกปุ่มบันทึก แล้วคลิกปุ่มจัดทำร่างคำสั่งคณะกรรมการ ที่ 7 กรอกเหตุผลการเปลี่ยนแปลงคณะกรรมการ กรอกดอกจันสีแดงให้ครบถ้วน จากนั้นขั้นตอนที่ 8 คลิกปุ่มบันทึก บันทึกหนังสือนำเลขที่ลงวันที่ คำสั่งคณะกรรมการเลขที่ลงวันที่ ผู้อนุมัติ วันที่อนุมัติ จากนั้นคลิกปุ่มบันทึก 2. การเปลี่ยนแปลงคณะกรรมการพิจารณาผลการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ คลิกแท็บขั้นตอนการทำงานที่ 3 จัดทำเอกสารประกวดราคาทับตัวประกาศ กรณีที่มีการเปลี่ยนแปลงคณะกรรมการ ให้ดำเนินการโดยคลิกที่ 1. รายละเอียดแก้ไข ตรงหัวข้อแต่งตั้งคณะกรรมการระบบจะแสดงหน้าจอของคณะกรรมการขึ้นมา จากนั้นขั้นตอนที่ 2 คลิกที่เมนูเปลี่ยนแปลง ตรงคณะกรรมการพิจารณาผลประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ 3. การเปลี่ยนแปลงคณะกรรมการตรวจรับ และผู้ควบคุมงาน คลิกแท็บจัดทำเอกสารประกวดราคา ประกาศเชิญชวนขึ้นเว็บไซต์ กรณีแต่งตั้งพร้อมรายงานขอซื้อขอจ้าง แล้วคลิกรายละเอียดแก้ไขตรงแต่งตั้งคณะกรรมการ หรือคลิกแท็บจัดทำและประกาศผู้ชนะการเสนอราคา กรณีแต่งตั้งพร้อมหนังสืออนุมัติสั่งซื้อสั่งจ้าง คลิกหัวข้อที่ 2 รายละเอียดแก้ไขตรงแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจรับ กรณีที่มีการเปลี่ยนแปลงคณะกรรมการตรวจรับ หรือผู้ควบคุมงานให้คลิกปุ่มเปลี่ยนแปลง จบขั้นตอนการเปลี่ยนแปลงคณะกรรมการ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ กลุ่มงานวิชาการ โทร 043511186 หรือ 043513186 ขอบคุณค่ะ